สวัสดีครับมื้อนี้เราจะพาไปกินจุเนื้อครับ แต่ว่าก่อนจะไปกินจุเนื้อ สิเอาปลาแดกไปไว้เอ่อ หน้าไอ้เปเล่ครับเพราะว่าช่วงนี้เขาดาวปีใหม่ครับเราจะเอาเฮ็ดแนวกินแนวอยากกันอยู่นั่นดูครับ เอาไปฝากเพิ่น ปลา นงนงครับนงนงกินนี่นงอีหลี เอาไปฝากเพิ่น ไว้แต่ตำบักหุ่งไว้แต่ใส่เนื้อกินครับ เอา รอชมครับเราจะไปจุเนื้อกันวันนี้ อยู่ที่เอ่อเฮือนในเปเล่ครับ ไปไปชมกันครับ สวัสดีครับวันนี้เรามา อยู่หน้าบ้านไอ้สายปีครับ จัดกันอยู่นี่เลย จุเนื้อครับมื้อนี้ เบิ่งเนื้องามๆเลย อืมเลือดก้อยพร้อมครับ ก้อยพร้อมจุพร้อม ผักก็มีหมากดินฟ้าครับ หอมรวม กับหยังก็ไอ้ผักกาดยังไง
กาดเฮียน
ผักกาดหินไง
ให้ลูกโดด
อืม
เกลือ
เบิ่งตับเบิ่งตับ ธรรมดาเสียบเลยมื้อนี้ อืมผักสดๆลูกโดดก็มีมะเขือก็มี รีวิวเนื้อไปก่อนครับตอนนี้ เอ้า นี่ แซ่เพียแซ่แนวขมๆไปครับ สูตรทางยโสเพิ่นเบิ่งจาก ซ่องลุงหม่ำมา แซ่น้ำแข็งครับที่นี่ อืมแช่น้ำแข็งไว้นี่
สิบห้านาที เศร้าอยากพอดี
<laughs> เฮ็ดเจียวครับบัดที่นี่ระวังแซ่เนื้อรออืม
ขี่มาใส่ เอาคือออกหลายทางเลย
<laughs>
เอาเลยเนาะ
โอ้พริก ลูกโดดอีกต่างหากก่อนบ่ถึงลูกโดดเลย นี่ ที่เด็ดน้ำตาล น้ำตาลอีสาน
เนี่ย สดจากโรงงาน
<laughs> อืม
เกลือเกลือต้องเกลือ
เนี่ยเอารอแล้วตอนเนี้ย ไม่ใช่บ่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยว มันมันก็เลย อืมเหี่ยวครับ
โอ้เฮียเฮียเฮียอืมเสียของเสียของ เดี๋ยวไปนี่บ่ เดี๋ยวไป เอาความ
ซีมตัวกัน
นะ
ดีเลย
เฮ้ยพอดีอยู่แล้วพอดีแล้ว
ผมล้ำ โอ้ขมดีว่ะ ก็ขมดี
ที่เด็ดครับเนี่ย โชว์
คนละสอง
คนละสองว่ะ
ไม่ใส่ละ
นี่ยังเนี่ย สามสิบกีบป่ะ
อยู่ว่า เนี่ย
สามสิบกีบแล้วนั่นน่ะ
ใส่ก้อยเนาะ
จงไว้เพิ่นจังหน่อยในได้นั่นไว้เพิ่นใส่ก้อยใส่ลาบนะ
เอาไม่ต้องกินหรอก
เอาบ่ต้องกิน
ใส่ก้อยสักหน่อยๆ
บ่เดี๋ยวเดี๋ยวแต่ ไว้ใส่ก้อยครับ เอาผลเอาเอาคันแท่หน้าผลมากินเท่านั้น
คนละครึ่ง
ละ ผลของเฮาผลซุ่มวัยรุ่นนั่นเออจัดมาโหลดนั่นหักโหลดนี่มันมากินดอกนี้
เอา
อืม
เอาจุอยู่กินไรบ่
จักสองสามคำนี่ละ
เอา
ข่อยกินได้อยู่ดอกสองสามคำ
คำหนึ่งกู
คำหนึ่งของกู ซอยจุครับแบบนี้
บางบาง
อืม บางๆแต่ว่าหนาคักแม่นบ่ โอ้แต่ว่าใหญ่คัก
เนี่ย
อืมเบิ่งตอน อืม ปลายยำเฮียนตัวนี่เขาเจ้าเอิ้น
แม่น แบบนี้ล่ะซาซิมิอีสานเนาะ
เนื้อ สดๆครับ โอ้ยเขาเจ้าหูจักกันกับยายสาพร้อม
สดดี
เนื้อนี่ของคนอีสานนี่ต้องขึ้นอยู่กับหูจักพร้อมเด้อันนั้นเทื่อ
ต้องมีเสียนมีสายพร้อม
ต้องว่าเออมีเสียนมีสายคันบ่หาลังเทื่อดอกข่อยว่าแม่นเลยแหละ
เอาไปซื้อกับที่ต้มหาก็ได้หน่อยนะ
อืม นี่ แม่นซื้อได้ดีได้คักกว่าหมู่นี่แม่นไหม ไอ้ไหมครับผมนี่โอ้ยปวดแล้ว
นายกนายกเทิงบ่
อืม เอ้ย พิธีพิถันแต่ว่า
โอ้ย
ลมพัดปิวเลยตัวนี้ ตับก็ซอยเรียบร้อยครับอืม แซ่บบอกเลยครับสองคนมื้อนี้คุยเอาอยู่นี่แหละ
อยากอะไรอยู่ก็ได้
พอแห้งแล้วตอนนี้
เอาไว้มีกันนะ
ฮะ
ไม่ต้องเคียงรถ
เห็นบ่ เอาสั่นเลยบ่
ต้องงาม
ตัว
ซ้ำนี่ก็กินบ่เบิด
ดิคือบ่เอา ลงก้อยน้ำเลยเด้อเอาลง
ใส่ใส่มันบ่
รอยเลือดครับ ใส่มันน่ะเนาะรอยเลือดพร้อม เลือดด้วย ปล่อยบนซอยไปก่อนครับ แช่น้ำแข็งเรียบร้อยครับ โซเฟอร์บ่ไหวแล้ว ทนบ่ไหวแล้ว
โอ้เนื้อมันเด้งขึ้นมันฟูขึ้น
อืมเย็นๆก็สิปรุงเข้าไปก็สิ สุดยอดเลยแหละเนาะ
โอ้เอามันเด้งเด้งกว่าเก่าได้เนี่ย
อืมสมพอเขาเจ้าให้อันนี้แล้วเนาะ
ให้ความเย็นมันมาอ๋อ
อืมเนื้อไหม
มา พริก
เอาขัวครับ ธรรมดาตามสเต็ปไป บ่จำเจครับ ชูรสน้ำปลาข้าวคั่วผงชูรสรสดีโอ้รสรสดีบ่มีเนาะน้ำปลาเพี้ยยังก็แล้วแล้วเกลือจังหน่อย
ขาดบ่ได้ บ่มี
ปลา
ลืมใส่ บีบใส่เทียนึงแล้ว ละลาย
นี่ที่เด็ดครับ รอยเลือดรอยเลือด
ใส่หลายๆมันสิร้อยโพดสิได้หมด
<laughs> สุดท้ายครับใส่ผักคือจบ ข้นบาด สดโกโก้ มาครับ แซ่บๆมือได้เวลาแล้วบาดเนี่ย เบิ่งเลือดเบิ่งเลือดกินเลือดบำรุงเลือด ตั้งกล้องจะบาดกันครับบัดนี้ สวรรค์ลำไร สวรรค์ลำไรสวรรค์ลำไรบอกมากันลำไรเฮ้ยครับประธานซิมจะค้ำอยู่ อืม อืมนี่ครับ มา
<laughs> อีหยังนี่
คัก บอกเลย
เป็นได สุดยอดอยู่บ่
รอยเลือด อืม แบ่งได้
อิ่มครับ
<laughs>
แท็กตอนต้นอยู่ไสเด้อเป่าไว้ก่อน อ่ะเบิ่งกันบ่
คือกองตาย
กินว่าซั่นอิ่มครับคำทอบ้านเนี่ย
อืมรอยเลือด เอา อิ่มเรียบร้อยครับไปเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้กะ
ฝากเนี้ยฝากช่องนะ
แซ่บๆน้องกันฮะ
ฝากช่องสายไปเลยครับ
ฝากอีก นี่
นี่คลิปดีๆครับ
ดีคลิปดีๆ
ตรงหน้ามันคือเก่า
<laughs> อยู่น้ำมันนี่เลยดิ
แม่น
ซอยจุซอยหยังกันเรียบร้อยครับ บ๊ายบายครับผม